จับหนูเด้อมุมนี้ เฮ้ย เฮ้ยเอางี้เลยเหรอ <laughs> มีสองคนเฮ้ยหนูหนูตัวเริ่มเลยนะหนูกระดานกระดาน แดงแดงหนูหนูหนู ตัวยังใหญ่อะ ตัวติดตัวติด เอ๊ะคะแนนคะแนน คะแนน ขลายขลาย ได้ดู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  ดาดาดาตัวขบูติด ตัวติดเออตัวติด เออด้วยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้โอ้เออเออ ดังบดบด เออโอ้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  อีดอ ตัวยังใหญ่อะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สุดหล่อมาแล้วครับผม วัยรุ่นตู้แอร์ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอขวาวสินรินทร์นะครับ เกี่ยวข้าวนาปี ไปแล้ว สมบุญพัฒนา ข้าวบางมากเลยครับ หมดนานี่ก็เต็มอุ้มพอดีครับ อู้ หัวทิ่มแรงแท้ อันนี้เกี่ยววัชพืชนะนี่ วันนี้มันหล่อจริงๆ จนจะบ่ายโมงแล้วนะครับคนขับยังไม่ได้กินข้าวเลย จะหมดแล้วครับ เสร็จหน้านี้ก็กินข้าวสักก้อน เต็มอุ้มพอดีครับ จับหนูเด้อมุมนี้ เฮ้ย เฮ้ยเอางี้เลยเหรอ <laughs> มีสองคนเฮ้ยหนูหนูตัวเริ่มเลยนะหนูกระดานกระดาน แดงแดงหนูหนูหนู ตัวยังใหญ่อะ ตัวติดตัวติด เอ๊ะคะแนนคะแนน คะแนน <laughs> ขลายขลาย ได้ดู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  ดาดาดาตัวขบูติด ตัวติดเออตัวติด เออด้วยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้เออเออ เราหมดหมด เออโอ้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  ยีดอ ตัวยังใหญ่อ่ะ เออ ตัวยังใหญ่อ่ะ ได้ไหมได้ไหม เออ เออเออ เออ <laughs> อู้เกือบสองโลนะตัวนั้น ตัวอย่างใหญ่อะ อู้เดินได้แล้วครับได้แล้ว เออ นี่แหละครับสีสันการเกี่ยวข้าวครับผม โอ้ตัวใหญ่มาก <laughs> นี่นะครับเก็บงานที่แรกดึงในใจว่าเขาจะเก็บหรือเปล่านะเก็บให้ครับผม เก็บงานละเอียดมากครับผม นี่ <laughs> ตาหอบเลยนะ โอเคครับผม เรียบร้อยครับผม นี่ ทีมงาน สมบุญพัฒนา โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ